สวัสดีครับ พี่แผนทินกรพัฒมณีครับ สำหรับ The Act Summer Camp 60 นี้นะครับ พี่แผนได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องขวัญมอนะครับ ที่จะดูแลน้องๆตั้งแต่คอร์สฟื้นฟู คอร์สพิชิต และคอร์สปราดเปรื่องของน้องม.4 ม.5 ด้วยนะครับ สำหรับคอนเซปต์ของห้องขวัญมอปีนี้นะครับ พี่แผนให้คอนเซปต์ว่า ครอบคลุม ครบครัน คุ้มค่านะครับ ครอบคลุมในเรื่องของเนื้อหาในการออกข้อสอบตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 ครบครันในเรื่องของเทคนิคในการตะลุยโจทย์ทำข้อสอบที่จะทำให้น้องๆพิชิตทุกสนามสอบได้อย่างมั่นใจนะครับ คุ้มค่าในเรื่องของเรื่องการดูแลติวเตอร์ของเราสอนสดทุกคอร์สทุกวิชานะครับ พร้อมกับได้รับการดูแลแบบ Exclusive จากพี่ทีมงาน รับรองว่าน้องๆทุกคนจะประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนครับ สำหรับห้องขวัญมอนะครับ น้องจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายบรรยากาศของรั้วมอขอนะครับ พร้อมกับ การเรียนเข้มติวข้นแนะแนวครบนะครับ โดยการเรียนการสอนที่ปรับให้ทันสมัยอยู่เสมอ พร้อมเทคนิคการทำข้อสอบที่ให้น้องได้ใช้ในการทำข้อสอบได้จริงๆนะครับ นอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วนะครับ สถาบัน The Act ยังมีการจัดแนะแนวให้กับน้องๆ ที่ เข้ามาเรียนในคอร์สเรียนนะครับ เพื่อให้ปรับใช้ ในการ เตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้อีกด้วยนะครับ น้องๆครับ กว่า 17 ปี ที่ The Act อยู่คู่วงการการศึกษา มีผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ มีติวเตอร์มือเซียนระดับประเทศ บินตรง สอนสด ทุกค่าย ทุกคอร์ส มีทีมงานที่ดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยต่อน้องๆทุกคน มีมาตรฐาน รองรับจากกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมปณิธานที่ว่า เพราะความสำเร็จของน้องคือภารกิจของ The Act น้องครับ รู้ขนาดนี้แล้วสำหรับน้องคนไหนที่กำลังมองหาที่เรียนในช่วงปิดเทอมนี้ พี่แผนแนะนำเลยครับ มาเติมเต็มความรู้ ติวเตรียมสอบ Entrance 61 ไปด้วยกันกับ The Act Summer Camp 60 ห้องขวัญมอ แล้วมาเจอกันนะครับ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น